สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะครับ วันที่ 21 นะครับ เดือน สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับผม FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมเนาะ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับ มาเลาะ ชมทุ่งนาแล้วก็ชมวิวสวยๆนะครับ ถนน เส้นทางไปบ้านหมวกแต้นะครับผมเนาะนะครับ อาจจะมีหลุมนะครับผม <coughs> มีหลุมนะครับผมหลุมเยอะนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ท้องฟ้า สวยแล้วก็แจ่มใสมากเลยนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับ นี่เป็นวิวที่สวยงามธรรมชาตินะครับผมเนาะนะครับ แต่เมื่อคืนก็ฝนตกอยู่นะครับเมื่อคืนนะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับเนาะ ที่บ้านนะครับ หลุมเยอะนิดหนึ่งนะครับผมเนาะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับผมเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผม ทุกท่านอาจจะมีหลุมนะครับผมเนาะนะครับ แต่ไม่มีติดไม่มีตรมนะครับไม่มีตรมเนาะแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับแถวนี้เนาะ แถวนี้ มีน้ำนะครับผมเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนฝนก็ตกอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมไม่มีน้ำนะครับปกติจะมีน้ำนะครับผม นะครับ เนี่ยแถวๆนี้ไม่ตกนะครับผมเนาะ <laughs> ข้าวตามทุ่งนานะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมเนาะ เขียวงามเต็มทุ่งนาเลยนะครับผม ตอนนี้มาเส้นทางบ้านบุกเต้เนาะนะครับจะเข้าบ้านบุกเต้แล้วก็จะไปต่อที่บ้านคลุ้งคลำนะครับคลุ้งคลำแล้วก็จะ เลาะสักนิดหนึ่งนะครับ มีกอไผ่ด้วยนะครับผมเนาะอยู่ขวามือนะครับกอไผ่กอไผ่กอเล็กนะครับผมเนาะนะครับ กอไผ่นะครับผม แต่ ก็สวยงามทุกกอนะครับผมเนาะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ได้ ลงคลิปใหม่ๆอีก ต่อไปนะครับผม ตอนนี้เข้าเส้นทาง บ้าน บุกเต้เนาะ ครับหน้าเข้าสู่บ้านของเรานะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผม จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับ ปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกท่านจง ร่ำร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุขภาพ ร่างกาย แข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ด้วยนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะขอลา ทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิป หน้านะครับผม สวัสดีครับ